สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเทียมมาเต็มปูนะคะ มาจากพม่านะคะ เป็นผู้หญิงมาจากพม่า อดีต คือผ่านมาหลายอย่างแล้วค่ะ แล้วชีวิตมาอยู่เมืองไทยอายุ 24 นะคะ แล้วก็มาเมืองไทยชีวิตมันลำบากมากค่ะ เป็นอดีตเป็นโรงงาน นะคะ โอ้ยเต็มมา <laughs> ขอบคุณ TSW นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ TSW ขอบคุณครูสิตา ขอบคุณคุณพี่เฟิร์นขอบคุณคนลำเลยนะคะ ทุกคนเขา TSW เป็นผู้นำทุกคนนะคะ ขอบคุณแบบตัวอย่างให้ดีชีวิตเรานะคะ ขอบคุณมากๆเต็ม โอเค มีความสุขวันนี้นะคะ แบบชีวิตเราแบบ เคยผ่านมา เป็นโรงงานเป็นแกะกุ้นโรงงาน6 ปี แล้วก็เป็นร้านอาหารเป็นแบบผ่านมาชีวิตเยอะมากค่ะลำบากมากด้วย แล้วก็แค่เงินเดือนก็ไม่ถึงแบบเราแบบ นี่หน่อยเมื่อก่อนเงินเดือนแค่6,000นะคะ ผ่านมาแบบชีวิตลำบากมาก แล้วก็ อยู่ไปอยู่มามาอยู่บ้านฝรั่งนะคะ ก็ลำบากเหมือนกันแต่ว่าได้เงินหาเงินเก่งมากค่ะทำงานขยันมาก ขอบคุณทุกท่านนะคะ โอเค เต้นเต้นเต้นนะคะแวะมาเจอกับครูสิตาทุกคนโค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 โชคดีนะคะ ทุกคนโคโชคดีค่ะ ที่นี่เขาจับมือกันไปด้วยกันแบบทุกคนไม่ปล่อยมือแบบเขาช่วยกันเยอะมาก เราพูดภาษาไม่เก่งพูดภาษาไม่ชัดพูดไม่ชัดพูดไม่กินอ่านหนังสือก็ไม่เป็นค่ะผ่านมาชีวิตแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าแบบเรามาเจอกับครูสิตาแบบ2 ปีที่แล้วนะคะมันก็เราแบบดูชอบดูครูสิตา 21 วันหน้าสมาธิชอบหน้าสมาธิเราก็ชีวิตแบบเปลี่ยนชีวิต พุกไปเลยเมื่อก่อนหาเงินได้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่มีตังค์ ให้แม่ก็ไม่ให้ขนาด8 ปี 9 ปีเมืองไทยทำงานไม่ให้แม่ไม่ให้ใคร แล้วก็เราก็ใช้มาหมดไปหมดมาหมดไปหมดมาอย่างนี้นะคะ ผ่านมาชีวิตแบบไม่มีความสุขเงินก็มาแล้วก็ไป เงินหาได้มาแล้วก็ไป หาได้มาเท่าไหร่ก็ไปหมดเลยค่ะ เราไม่รู้จักเก็บ ไม่รู้จักมีความสุข ไม่รู้จักชีวิตบวกบวกนะคะ แล้วก็ชีวิตมันผ่านมาแบบไหลแบบเลวร้ายมากค่ะ มาเจอกับครูสิตาที่ TSW นะคะ แล้วก็เราสมัครไปเลยค่ะ เราก็ไม่มีตังค์หรอกค่ะ เราแบบเสร็จสร้างมาเร็วเร็วเร็วมากมันก็ เป็นขึ้นมาผู้นั้นหลักแสนนะคะ วันนี้ก็เป็นเรียนอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้วันที่ดีที่สุดชีวิตแบบ แต่เต็มมากค่ะ เต็มเต้แบบพูดไม่ชัดนะใครๆก็ทำได้ค่ะ มาเจอกับครูสิตา TSW ค่ะ มาเจอกับครูสิตานะคะแบบชีวิตแบบเป็น เปลี่ยนไปเลยค่ะแล้วก็ ทำให้เราเก่งมากทำให้เราพูดดีโชคดีออกมาไลฟ์สดเมื่อก่อนค่ะขี้เลมากไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยทำอะไรแบบชีวิตมันขี้เกียจค่ะขี้เกียจมาเหมือนกับขี้เกียจเราแต่ว่าทำงานค่ะทำงานอย่างเดียวค่ะเก็บเงินไม่มีค่ะเมื่อก่อนเก็บเงินไม่ได้ค่ะแล้วก็ทำงานอย่างเดียวหาตัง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 ไม่ได้เตะหน้าไม่ได้ทำอะไรแบบ ลาบ รูลากตัวเองอย่างยำขี้เลมากค่ะไม่เคยแต่งหน้าแบบนี้สวยๆนะคะตอนนี้มาเจอกับครูสิตาแต่งหน้าสวยทำอะไรสวยแบบไทยรูปสวยมีอะไรทุกอย่างมาครบเลยค่ะใครๆก็มาเจอกับครูสิตา TAW เป็นโคโชดีเลยค่ะแล้วก็ทุกคนผู้นำทุกคนนะคะโอ้โห นี่แบบช่วย มาช่วยกันนะคะมันก็ช่วยคนนะคะ มาเจอกับครูสิตาก็มาช่วยคนไม่ใช่มันมาเอาตังค์นะคะแล้วก็เราก็มาช่วยคนจริงๆนะคะเราไม่มีลูกเต้านะคะเราไม่มีลูกเต้าเราก็แบบ อยากจะช่วยคนที่พม่าระบาดมากตอนนี้พม่าแบบระบาดไปสองยันนะคะมันก็เอาซันซูจีนะคะเขาก็ระบาดแล้วก็ช่วยคนในหัวใจล้วนๆเลยนะคะทำไมเขาแบบนี้เมื่อก่อนเห็นแก่ตัวมากละค่ะเห็นแก่ตัวมากไม่ให้แม่ไม่ให้พ่อแล้วก็ทำงานหาตาใช้ไปหมดไปทำงานหาตาใช้ไปหมดไปนะคะอย่างนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยแบบมาเจอกับครูสิตาก็แบบให้แม่ให้พ่อแม่ให้ได้พ่อแม่เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้เขาชีวิตดีขึ้นแล้วก็ทำบุญให้ด้วยอะไรด้วยแบบหาแบบให้เยอะมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ เมืองไทยอยู่20ปีค่ะ20ปีมาเจอกับครูสิตาประมาณ17ปีแล้วนะคะ17ปีไม่ให้ตังค์พ่อแม่ขนาดนี้เลยมาเจอกับครูสิตาให้พ่อแม่ให้ทำบุญให้แบบเยอะมากทำอะไรเยอะมากค่ะแล้วก็เราก็อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะเรื่องความรู้เราทำตัวให้ดีคิดดีทำดีแล้วก็มีความสุขขึ้นแล้วก็เวลาเราก็รู้มากกว่าช่วยคนยังไงเมื่อก่อนเห็นแก่ตัวเหมือนกันเราไม่อยากช่วยใครเราก็ห่างตาช่วยคนแต่ว่าแบบไม่รู้จักค่ะแต่ว่ามาเจอกับครูสิตาโอ้ยเบา สมองก็เบาเวลาช่วยไปแล้วก็เราไม่ต้องนึกถึงค่ะเราช่วยไปแล้วก็เราไม่ต้องเป็นไม่ต้องย่อใครเราก็โอ้ช่วยไปแล้วก็แล้วไปแล้วก็เราทำใจได้ทุกอย่างค่ะแล้ว วันนี้มีความสุขมาก ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวมาเจอชื่อเทียมมาตัมบูนะคะแล้วก็เฟซก็เล่นไม่เป็น อะไรก็เล่นไม่เป็นนะคะแค่ รู้จัก Facebook เราเล่นไม่เป็นค่ะตลาดก็เราไม่รู้จักแล้วก็มาก็ขายของมั่วมั่วซั่วได้ตามมาก็ขายของไปซื้อที่คนนู่นไปซื้อคนนี้ไปซื้อของบริษัทไหลไหลไหลแล้วก็ขายหมด ขาดทุนหมดตัวไม่มีตังค์ใช้อย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเราไม่ได้เล่นอันนี้นะคะเราหาตังค์ได้แต่ว่าได้เงินมาก็เราก็ขายซั่วมั่วซั่วมั่วหมดตังค์ค่ะแล้วก็ไม่เหลือที่เราจับเงินน่ะไปแล้วแล้วก็50,000 20,000แล้วก็ไปหมดแล้วก็ขอมาแล้วก็ขายไม่เป็นอะไรไม่เป็นแต่ว่ามาเจอกับครูสิตาขายยังไงลงทุนยังไงแบบทุกอย่างเขารู้ขึ้นมาค่ะเขาก็จับ12,000ให้ขอผู้คนร่ำรวยด้วยนะคะขอผู้แม่ที่ดีๆแม่ที่ดีที่สุดอยู่ในโลกเลยค่ะเขาแบบเราพูดภาษาไม่รู้เรื่องพูดไทยไม่ค่อยกินพูดได้พูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องจริงๆฟังรู้เรื่องค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องทุกเรื่องนะคะแต่ว่าเขาแบบว่าไม่ปล่อยแล้วก็มาสอนให้เราแบบ ใจเย็นใจเย็นด้วยนะคะเราฟังไม่รู้เรื่องแล้วบางทีก็เรางงงิดแต่ว่าเขาไม่งงงิดเลย ทุกคนผู้นำทุกคนนะคะใจดีแล้วก็มาสอนให้พม่าทุกคนก็รวยได้ทุกคนนะคะแต่ว่า อย่าให้ มาที่นี่ TSW นะคะมาจับมือด้วยกันนะคะเราเป็นร่วมงานแล้วก็ไปช่วยคนทั่วโลกนะคะตอนนี้พม่าก็ระบาดมากแต่ว่าเราขายแบบขายเยอะมากแล้วก็เนี่ยเมื่อเช้านี้ก็ออกมาแบบเยอะมากค่ะออเดอร์เขาก็เข้ามาแบบชีวิตมันไม่เคยเจอแบบนี้นะคะจริงๆก็เชื่อ ค่ะแล้วก็เป็นพม่าแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องอ่านไม่เป็นเขียนอ่านหนังสือก็ไม่เป็นแล้วก็เพียนให้ทำเขียนแบบแต่ว่าแบบเราไม่ใช่คนไทยนะคะขออภัยด้วยนะคะผู้ไม่ค่อยกินนะคะขออภัยด้วยทุกคนนะคะแต่ว่าเราเขียนไม่เป็นแต่ว่าเราแบบทำได้ทุกอย่างเราเชื่อเราก็เวลาคนที่ทำสำเร็จ ครูสิตาก็คนสำเร็จที่ตัวอย่างที่ดีที่คนที่ใช่สำหรับเราสำหรับทุกคนสำหรับทั่วโลกสำหรับพม่าค่ะเราจนมากค่ะมาอยู่เมืองไทยเงินเดือนเล่นๆน้อยๆค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะค่าวีซ่าค่าห้องค่านู่นค่านี่ทุกอย่างเราต้องจ่ายแต่ว่าพม่าก็ตอนนี้เยอะมากเรามีความสุขนะคะพม่าน้องๆโอ้โหเก่งมากค่ะเขาเป็น500,000เป็นล้านเขาก็จับเงินได้กับครูสิตานะคะเราก็มีความสุขตรงนี้ค่ะโอ้ยเราโชคดีเราโชคดีเราโชคดีเราโคตรโชคดีค่ะมาเจอกับครูสิตานะคะเราโคตรโชคดีทุกคนโชคดีนะคะมาเจอกับครูสิตา TSW มาร่วมงานค่ะ โชคดีมากค่ะเราแค่เซ็ตเราแค่คิดอย่างเดียวคิดดีอย่างเดียวค่ะเราก็เข้ามาเลยทุกอย่างเขาเราครบเลยอะค่ะแล้วก็เลยอยากให้มาร่วมงานกับดีมาช่วยคนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะเราก็พูดไม่ค่อยกินนะคะแต่ว่าพูดไทย <laughs> พูดไทยไม่เป็นนะคะแต่ว่าขออภัยเราไม่เข้าใจนะคะแต่ว่าน่าจะ <laughs> แล้วก็มีความสุข <laughs> ใช่ค่ะเราเป็นพม่าเขาทำได้ฟังไม่รู้เรื่องภาษาก็อ่านไม่เป็นเขียนไม่เป็นเราทำได้คนไทยทุกคนทำได้นะคะที่เจสิตามันก็จับมือแบบมันมาพยานให้เราแบบเขาใจเย็นๆแล้วก็มาสอนให้เราเลยค่ะเราก็แบบโอ้อันนี้เขาสำเร็จคนสำเร็จเราก็ทำตามของเขาที่เขาทำค่ะอะไรทุกอย่างมันก็ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราก็ทำแบบนี้เลยค่ะเราก็ทำลงมือทำลงมือทำนะคะ <laughs> ไม่ใช่มันถึงตัวนี้แล้วก็ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะคะเราก็ทำที่เราเท่าที่ทำได้ ดีที่สุดนะคะแล้วก็เราก็ต้อง เราก็ไปต่อกับครูสิตาแล้วก็ไปช่วยคนที่ทั่วพม่าที่ในโลกที่ประเทศไทยด้วยกันนะคะ พม่าเป็นหลายๆคนในเมืองไทยนะคะขอบคุณเมืองไทยด้วยค่ะขอบคุณครูสิตามาร่วมงานกับทีเชอร์สิตาแล้วก็ขอบคุณ ครูเฟิร์นนะคะผู้ไม่ชัดแต่ว่าขอบคุณคนร่ำรวยทุกคนผู้นั้นนะคะแล้วเรามาให้ตัวอย่างที่ดีที่สุดทุกอย่างมันก็ดีแบบดูแบบถูกใจมากอะไรก็แบบ <laughs> ขอบคุณนะคะอุ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเตะมา <laughs> ใจสั่นเลยอะ แล้วก็มาไลฟ์สดที่ Teacher สิตาเพจ Teacher สิตานะคะทุกคนก็เป็นได้นะคะทุกคนก็ทำได้นะคะคนไทยทุกคนก็ทำได้พม่าก็ทำได้เป็น ขณะเราเล่นๆน้อยๆก็ทำได้นะคะเราอายุ40กว่าก็ทำได้ค่ะมาเจอกับครูสิตาก็อายุ40 41ปี12ปีแล้วนะคะแล้วก็เราแก่แล้วเราทำได้อะอายุ40กว่าก็ทำได้ใครๆก็ทำได้นะคะมาเลยนะคะมาร่วมงานนะคะมาช่วยคนนะคะมาช่วยกับครูสิตาครูสิตาแบบTSW ดีที่สุดที่สำหรับพม่าสำหรับทุกคนในทั่วประเทศนะคะทุกประเทศเขาก็เชื่อใจตอนนี้เขาขยายแบบตลาดโอ้โหค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมาก โอเค ขอบคุณใจซ้ำแล้วก็มีความสุขมากค่ะวันนี้มาเจอกับที่ทุกคนผู้นำทุกคนนะคะวันนี้ก็เรียนอยู่ค่ะเดี๋ยวก็ไปเรียนต่อนะคะแล้วก็ Thank you so much. You are lucky, we are lucky that มาเจอกับ Teacher Sita TW นะคะเราก็เรียกว่า Teacher Sita Teacher Sita ตลอดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ ขยายแต่เข้าไปพม่าแล้วนะขยายไปพม่าแล้วพม่าก็รู้จัก Teacher Sita มากนะคะเราก็ ทยอยให้แบบรู้จักขึ้นมานะคะเราจับมือด้วยกันนะคะแล้วก็ผู้นี้แล้วก็อันนี้มันก็เราไม่รอ ไม่มีคำว่าเพราะอะไรเงี้ยค่ะไม่มีคำว่าเพราะเพราะ พจนานุกรมผู้ภาษาไม่ค่อยขออภัยด้วยนะคะแล้วไม่มีคำว่าเพราะเราไม่หล่อนเลยค่ะเราก็ถามปีมาก่อนนะปีขี้เลไลฟ์สดไม่เป็นนะคะโอเคไลฟ์สดไม่เป็นดำปีมากเหมือนกันเราไม่ได้เต้นหน้าแบบขี้เลขี้เลอะค่ะแล้วก็เขาบอกว่าออกมาก้อนออกมาก้อนออกมาก้อนแล้วก็ทำไปเลยค่ะไม่มีใครดูไม่มีแบบไม่มีใครดูแต่ว่าเราทำไปทำมาเก่งขึ้นเก่งขึ้นตอนนี้ก็โอ้โหสุดยอดมากค่ะตอนนี้ก็ไปขอบคุณทุกผู้นำที่ JW นะคะเขาก็มาสอนให้แบบไม่ได้เก็บไว้ในอะไรซ่อมๆเลยค่ะมาปล่อยให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมาปล่อยให้เราเก่งขึ้น ดีขึ้น มันก็อะไรทุกอย่างมันก็มาปล่อยให้เรานะคะที่เจสิตาเปิดเผยแบบเป็น freedom นะ freedom we are freedom ทุกอย่างมันก็ในที่นี่นะคะบ้านนี้ก็เหมือนกันเราเป็นเราแล้วตอนนี้ชื่อเราแล้วนะคะมาเจอกับครูสิตานี่แหละค่ะให้ใส่ชื่อเราแล้วนะคะมันก็ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะ <laughs> แล้วก็เลยเราพูดไม่เก่งแต่ว่าไม่มีคำว่าเพราะเราก็เลยทำไปเลยค่ะทำไปเลยเดี๋ยวก็ผู้นำทุกคนค่ะผู้นำทุกคนมาสอนให้เรานะคะมาสอนให้ทุกอย่างจากมือด้วยกันเราไม่ต้องหัวค่ะทำไม่เป็น ไม่รู้เรื่องไม่ต้องหัวค่ะทำได้ทุกคนทำได้นะคะเราทำได้ทุกคนทำได้เราไปสมองมันไม่ค่อยไอ้นี่นะคะไม่ได้เร็วมาก <laughs> เราสมองไม่ได้ฉลาดมากแต่ว่าเราแค่เราทำได้ทุกคนทำได้นะคะขอบคุณชื่อเทียมปูนะคะเป็นพม่านะคะ มาอยู่เมืองไทย20 ปีงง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 นะคะผ่านมาแล้วก็ผู้นี้นะคะผู้นี้ชื่อ ผู้นี้มาต่อชื่อเดี๋ยวนะคะขออ่านเราพูดภาษาไม่ได้เลยนะคะเราก็เขาก็ผู้นางก็มาสอนให้เราแบบ ชื่อยังไงนะคะเราก็ต้องเข้าไปดูชื่ออันนี้น่าจะ ครูสุซ้ำลอยนะคะครูสุซ้ำลอยชื่อครูสุซ้ำลอยผลสั้นๆนะคะเขาก็เก่งมากอยู่นอร์เวย์นะคะเขาก็ชีวิตเขาล้มเหลวมากเขาบอกว่าอยากจะให้แบบเขาอยากจะให้พ่อแม่แทบที่ตัวที่ดีที่ลูก ครอบในครอบครัวค่ะเขาก็เก็บขวดขายเก็บขวดเก็บพลาสติกขายเก็บขวดเก็บพลาสติกขายแล้วก็เก็บขายซาลาเปาขายทุกอย่างในอะไรในชีวิตค่ะเขาขายมาหลายอย่างก็ไม่มีตังเก็บตอนนี้ก็ทำงานนอร์เวย์นะคะเป็นแม่บ้านนะคะเป็นแม่บ้านเขาก็ทำงานมาเป็นไม่มีเก็บตังค์เลยทำงานมา8 ปีเขาไม่มีเก็บตังค์ไม่มีเก็บส่งให้แล้วก็กลับมาก็ไม่มีตังค์จริงๆมันก็เรานะคะไม่มีตังค์เที่ยวไม่มีตังค์อะไรหรือมาเจอกับครูสิดาได้เที่ยวได้เงินได้จับเป็นแสนเป็นล้านนะคะเก็บจับได้ทุกคนนะคะ หาเก่งมากทำงานเก่งมากแต่ว่าไม่มีเงินเมื่อก่อนนะคะตอนนี้มาเจอกับครูสิดาที่เจสิตา TW โอ้โหทุกคนค่ะจับเงินเป็นล้านได้อะเราก็ขนาดโอ้โห โชโยมาแบบโชโยมา อย่างเงี้ยค่ะแต่มันเจอครูสิตาเราเต้นได้ตอนนี้ <laughs> โอเค ทุกคนทำได้นะคะพรุ่งนี้มาเจอกับอันนี้ครูสุซ้ำรวยนะคะ ครูสุซ้ำรวยชีวิตก็ผ่านมา เลวร้ายมากเขาอะเราก็ไม่มีเงินแกะตอนนี้ก็มีเงินแกะที่นอร์เวย์มีเงินแกะที่ในเมืองไทยที่บัญชีเต็มเงินแบบเก็บตามได้เป็นล้านนะคะเขาก็มาเจอผู้นี้นะคะเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็ขออภัยแบบพูดไม่ชัดนะคะ แต่ว่าใครๆก็ทำได้ เราก็ทำได้ใครๆก็ทำได้ มาเจอกับครูสิตากับ TSW โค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 โชคดีเลยนะคะ ใครๆก็ไปได้ค่ะ ไปด้วยกันนะคะจับมือขยายไปด้วยกันนะคะ ไปช่วยคนนะคะ ไปช่วยคนพม่าที่ ในทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่คนพม่าอย่างเดียว แต่ว่าเราไปพม่าเราก็ต้องช่วยพม่านะคะ เราต้องช่วยพม่าคนพม่านะคะเพราะคนพม่าก็พม่าก็ คนไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องพูดภาษาไม่เก่งก็เยอะมาก แต่ว่าเรามาร่วมงานกันเยอะกับเรานะคะมันทีมงานเยอะมากนะคะพม่าตัวเนี้ยมีความสุขมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณขอเวลาพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ ขอให้เจริญเจริญวันนี้วันดีที่สุด วันนี้โชคดีนะคะ มาเจอกับครูสิตาโชคดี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 นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ I love you all นะคะ Thank you so much Teacher Sita. Thank you, thank you people. Thank you, thank you คนร่ำรวยนะคะ ขอบคุณ Thank you so much, so much, so much ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เจอกันเที่ยง พรุ่งนี้เจอกัน12นาฬิกานะคะ ตอนนี้นะคะ เจอกันในเพจครูสิตา คอที่ คอมิเรียนานะคะ มามิเรียนามาเจออีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ไปต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you, thank you everyone. Thank you. See you next day. Be millionaire. What a next millionaire. ขอบคุณ Thank you, thank you so much. ขอบคุณค่ะ <laughs> มีความ